ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปี งานประจำปีนานาภัณฑ์ยโสธรพลาซ่า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โปรโมชั่นสินค้า ซื้อ สาม แถม หนึ่ง ว้าว ซื้อ สาม แถม หนึ่ง แผนกซุปเปอร์ ทั้งถูกทั้งแถมมากกว่า หนึ่งพัน รายการ แผนกดีพลาด ลด สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดทุกชั้น ทุกเคาน์เตอร์ พิเศษสุดๆ ซื้อสินค้า ทุกชั้น ทุกแผนกครบ ห้าร้อย บาท รับสิทธิ์ รับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์อิ่มบ่อั้นฟรี ฟรี เริ่ม ห้า หก เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่นานาภัณฑ์ยโสธรพลาซ่า